รอขึ้นเครื่องครับนาจิวครับ อาหารย้อนแล้วฮะที่ผมลงมา ครับทีมงาน ช่างขาวครับโดนแล้ว สีหน้าไม่สู้ดีครับ
เก็บสายตามเลย
ช่างบิวช่างบิวช่างบิวจัดให้
นั่นแหละรอบเดียวก็ไม่เป็นไร
คันนี้ไหมวะ
ทำไมแกเก่งจังเลยวะ
พวกนี้ยืนอยู่ชั่วโมงครึ่ง
ปั่นกันจะตายแล้วพวกเรา
ไม่
ทำเร็ว
ฮะ
เก๋าไอ้เก๋าไอ้ใหญ่ ผมใช้นะ XS 700ครับ ตัวเล็ก
ครับผม
อาทูโม่ที่นี่มันดีนะครับผมว่าเลขมันดีแล้วก็ผมว่าถือ
น้าโต้งสวัสดีครับ สวัสดีครับน้าโต้งครับ นันนี้ครับ ช่างขาวครับผม พี่อะไรนะพี่บิวครับ
เอาเร็ว อยู่ เร็ว
ปลากินของช่างขาวแล้วครับ
ได้ไหม
ไม่ว่าซ้าย
ทีเดียวสองตัวเลย ตัว10 โลได้ไหม ตัว10 โลได้ไหม
ระวังอย่ามืออย่าจับ
เป็นไงครับช่างขาว ทีเดียวสองตัวเลย
สองตัวเลยครับ
10 กว่าโลใช่ไหมตัวนั้นตัวแรก ตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวใหญ่15 โลได้ไหมอ่ะ12 โล
เดี๋ยวผมยกให้ครับไต่ นี่ครับ
เป็นนะ
โอ้ยมันใหญ่กว่าผมอีก
โอเคครับ
วิดีโอไหม
วิดีโอครับนะ
ตัวนี้ประมาณ 30 กิโลนะครับเพิ่งขึ้นมา
แจ็คครับ
ไม่แจ็ค กินดิบไหมครับ
กินฮะ
ไม่ครับ
เอาละฮะ โดนแล้ว
ตาเบ็ดต้องใส่ตาใหญ่ๆ ตาเบ็ดใส่ใหญ่ๆเลยครับ ตาเบ็ดใส่ใหญ่ๆเลย
แล้วก็122เก่านะนะ ปลาเก๋า ปลาเก๋าไว้เนี่ย
เก๋า ไม่ได้สองตัวแล้วเนี่ย คนไม่ยอมขึ้นมา ปลาแล้วปลาแล้วกินแล้วสามกันแล้ว 1 2 3นี่มันจะลอยแล้ว ข้างนั้นปล่อยมาก่อนไม่พันกันไหมพันปล่อยมาเร็ว ปล่อยมาก่อนครับพี่ปล่อยมาก่อนเร็ว เดี๋ยวปัดไปสองข้างปล่อยเลย โอเคอย่าปล่อยทีเดียวอย่าปล่อยเบรกเอาไว้ปล่อยอย่าปล่อยทีเดียวนะเดี๋ยวมันบาดกันครับ กำลังปลากันนะ ปลายัง ฮะ
โอ้ย โคตรเก๋า
นั่นตัวนั้นติดเปลือไปเดี๋ยวเลยนะ เอาไปเติมไม่งั้นกัน นี่ไอตัวเล็กกันติดเปลือไปเดี๋ยวนะ น่าจะรุดแล้ว เดี๋ยว ดีเพิ่งยก ไปเอาไปเติมมาคันนึง
ปล่อยเลยนะปล่อย
เดี๋ยวเรามันจะพัง
สูเกียวเดียวโคตรเย็ด
นี่ก็ปลาแล้วนี่ ปลาไหมนั่น เนี่ยจะไปกินมัน กระชากเดี๋ยว ที่มันหมุนขึ้นมาเป็นไร กยกขึ้นมาตำแหน่งเดิมแหละนั่นแหละ ปลามันสู้อยู่ มันจะลอย9 เมตรแล้ว9 เมตรแล้ว
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เมตร 9
อะโหล อัมเบอร์เปล่าอัมเบอร์เปล่าครับ
มันยาวๆ
อัมเบอร์แจ็คหรือเปล่า
โอ้ย
อัมเบอร์แจ็คเปล่าตัวใหญ่
ขาดนี่แหละ เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยตัวนี้โอ้โห
อ๋อ
มาดูสองตัวข้างหลังดู เร็วเร็วเร็ว
ปากใจตัวทอง
อย่าเตะทอง
ไม่ผมนั่นเดี๋ยวอีผม ปลาอยู่ขอบผมเตะปลาเป็นผมไม่เตะของด้วยแล้ว
ไปเอาปลาขึ้นก่อนดูอีกสองตัวข้างหลัง จิบหายแล้วในตรงไปโอ้ยเหรออะไรอ่ะ นี่เกี่ยวชุดนี้ขึ้นมาเลย
ร้อนหมด
เกี่ยวชุดเป็นยุ่มมันขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย เออเอาขึ้นมาเลยนั่นแหละเอาขึ้นมา
อันนี้ปลดเดี๋ยวนี้
เอาขึ้นมาเดี๋ยวช่วยดึงเลย
เดี๋ยว
ก่อนเดี๋ยวออกนะขึ้นมาก่อน
ปลดเดี๋ยวปลดนี้ก่อน
ระวังขานะครับขาระวังขาด้วยโดนปลาลอยแล้วขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาเลยโยนดึงขึ้นมาเลย เออดึงขึ้นมาเลย นั่นแหละดึงขึ้นมา
โอ้ทางของ
ดึงมา
แม่ไอ้นั่นไอ้เก๋าไก่แจ็ค
เอาคิดมือ เอากับเราก่อน
เอาครับ
แรง ตัวแจ็คตัว
เอาแจ็คตัวหลังอยู่ครับ
โอ้เหมือนกันนะตัวใบนี้
ยกขึ้นมายกขึ้นมามันก็ไม่ขึ้นยกขึ้นมา เออ ไปขึ้นมาเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
สามกันหกตัว
กี่ต้อยก่อนก่อนเดี๋ยวไปเลย
สามกันหกตัว สามกันหกตัว
ตายไปตายไป
โคตรเตะเลย
ของผม ตูดมันเบี้ยวหมดแล้ว เลยไม่ได้ใส่
กินตีรูปหน่อย
มาโทษต่อมาดิ
ของบังอะไร
ปล่อยลงไปก่อนปล่อยใส่ก่อน
นี่ปล่อยเลย
ใส่ลูกปลาไม่ใช่เหรอ ใส่ลูกปลาไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่แรกมันมาไง ต้องยังไง
เป็นไงนะ
หอบเลย พูดแล้วการเดียวคือหอบเลย
อยากหอบ
นั่นกันหอบ
อยากหอบจังเลย
อยากหอบจังเลย
อยากหอบบ้างจังเลย ขอได้ feel นี้ได้ไหม
บล็อก
เมื่อกี้เกาะหน้าดิน ปล่อยให้ถึงหน้าดินแล้วก็หมุนเบาๆ ให้ถึงหน้าดิน
เบาๆใช่ไหม
เบาๆ6-7 เมตรปล่อยกลับ กลางนู้นไปกลางนู้นไปกลางนู้นปลาขึ้นหน่อยครับปลาขึ้นหน่อย ไปไงดาบเรา
มาอะไร
สวยประดา
มังกร
ตะกมินตะกมิน ติดอะไรมา
ติดกระซ้ายอาแปะ
ได้
นี่แหละไอตัวปัญหา กินเยื่อ เยื่อโดนมันก็กิน
ของเดย์30มารักตัวอย่างว่านี้7 ลู เนาะ ดังควับ
ชื่นใจไหมหมา
ป่าเรือนี้เราไปจากไหมกันเนาะ
รู้หรือยังรู้หรือยัง
โอ้ปลาใหญ่เหรอ
โอ้ ให้ตึงไว้นะให้ตึงไว้นะ
ยำตาได้
เก็บสายเร็วเก็บสายเร็วอย่าเจิกแรงเก็บสายเร็ว ก้มลงไปก้มคันลงไป เออ
ให้มันพลาด
ดูอีกดึงขึ้นมา
ไปต่อไปต่อ ไปต่อเขาถือคันให้แล้วนั้นเอาเล่นเลยเล่นให้จบม้วนเอาเล่นเลยเล่นเลย เล่นให้จบม้วน ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวต่อไปแล้วเดี๋ยวทำให้ เก็บตามเลยอย่าให้สายหย่อนนะ อย่ายกสูงอย่ายกสูงเก็บ ต้องสูงมันจะมีสายหย่อน
เดี๋ยว
รอดแล้วน่ะงัดให้หักไปเลยไม่กูจะให้กันโดนแล้วโดนแล้ว ไม่รู้ตามเวลาไปแล้ว ไม่ลาเว้ยมันเจอนี่ไม่ลาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มองแล้ว
ประมง
มองแล้วลากแล้ว เอาแล้วมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอินซี่อินซี่
แล้วอินซี่แล้ว
อินซี่อินซี่เอา
อินซี่
อู้จ้าจ้า
ไม่ได้ชาอยู่เลยตอนแรกจังหวะกันเลย
อู้ย โอ้ ร้อยดาว
เป็นไงล่ะ
ย่าเล่น รถแบน
ไม่ลง
1 2 3โอเค
เอาได้อี